สวัสดีครับ วันนี้พามาดู New Holland ที ที เจ็ดสิบห้า ครับ อันนี้อุปกรณ์มีดันหน้าผานพรวนเจ็ดใบครับ รถจอดอยู่ที่จังหวัดระยองครับผม ครับ นี่คือยางหลังครับ สิบแปดจุดสี่สามศูนย์ ครับ ยางก็ พอใช้นะครับ แห้งๆครับเดิมๆ นะฮะ รถพร้อมใช้ชั่วโมง นะชั่วโมงการทำงาน เก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบเจ็ดชั่วโมงครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูสภาพแล้วก็ตัดสินใจเอาครับ แบตไม่มีนะครับ ไม่ได้ลองสตาร์ท นี่ครับคานหน้าแห้งๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Iveco นะเครื่อง Iveco ครับ ยางหน้า ยางหน้าจะเป็น ขอบเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูกัน สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ครับ ขอบยี่สิบสี่ ดันหน้าสวยๆ ใบเต็ม ข้างหน้าแห้งๆครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ อันนี้ภาพรวม ผมว่าโอเคนะ ราคาไม่แพงครับไม่ถึงสามแสนนะพี่น้องนะ ได้สองเพลาไปใช้ครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์ครับ ขอบสามสิบ ท้ายก็ดีครับไม่มีแตกไม่มีหัก เอกสารเล่มทะเบียนครับ ติดต่อได้ครับ ที ที เจ็ดสิบห้าแรงของ New Holland ครับด้านหน้า ผานเจ็ด ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวไปดูผานเจ็ดกัน เจ็ด อุปกรณ์ด้านหน้าผานเจ็ดครับ โอเคอันนี้คือผานนะเจ็ดกระทู้ ประมาณนี้ครับสิ่งที่ต้องได้ทางกำลังทำสีอยู่ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม